เอาแบบนี้นะเดี๋ยวผมอ่ะจะพาแบบจะไปตรงนั้นแล้วบอกว่าอุ้ยเอ้ยหนุ่มพี่พี่ฝากคนนี้หน่อยแล้วแล้วเราก็ลงไปนะนี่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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วไอยพี่พี่ฝากคนนี้หน่อยดิพี่พี่เพิ่งขโมยเขามาจากหัวพี่พี่ฝากไว้กับเองแป๊บนึงได้ปะ
อะไรนะอะไรนะ
ฝากฝากฝากคนนี้แป๊บนึงได้ไหม
ฝากใครครับฝากใคร
นี่นี่เอ้ยเอ้ยลงลงนี่น้อง
อ่ะ
พี่จะไปธุระต่อ
ไม่ว่างเลยผม
ไปไปเลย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 นี่ข้ามมิติข้ามมิติ
ไปไหนครับจะไปไหน
ฮัลโหลพี่ชายให้หนูไปด้วยหน่อยพี่
เออเวลาล่องหน
ไปไหนครับไปไหน
พี่ชายเขาไม่รู้เขาพาหนูมาไหน
คือผมต้องไปงานร้านเหรอครับ
ไปงัดลงงัดร้านไหนพี่ ฮัลโหลพี่จะทิ้งหนูเหรอ ถูกต้องป่ะพี่
แบบนี้ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้ให้เบอร์ไทก้าไว้นะ
งานร้านไปหนึ่ง
โอเค
ห้าห้าสามห้าแป๊บนึงนะเดี๋ยวบอกเบอร์ห้า ห้าสามห้าอาจจะเป็นแบบว่าเอ้ยเราเคยรู้จักกันว่าเหมือนเราเคยคุยกัน
<coughs>
เออโทรโชว์เลย
เก้าสองเจ็ดเก้าสองเจ็ดเก้าสองเก้าสองเจ็ดเก้าสอง
เดี๋ยวหนูโทรหาแฟนหนูแป๊บหนึ่งนะพี่
ก็ไม่ให้แฟนมารับรับเดี๋ยวผมซวยนะเอา
เนี่ยพี่แฟนหนูเบอร์เนี้ย เก้าสองเจ็ดเก้าสองเนี่ยทำไมเขาไม่รับก็ไม่รู้ พี่ชายลองเปิดโทรศัพท์ตัวเองหน่อยได้ไหมพี่ ฮัลโหล
ฮะรู้ได้ไงอ่ะรู้เบอร์ได้ไงอ่ะ
ฮัลโหลเต็งมารับเขาหน่อย
ไม่ใช่ครับ
เอ้า หรือว่าจริงๆแล้วพี่ชายเป็นแฟนหนูอะพี่
ไม่ใช่ครับไม่มีครับโสดครับไม่มีแฟนครับ
หนูไงแฟนพี่อะ ผมต้องตีด้วยไหม มันตียังไงเนี่ย
ครับอยู่นิ่งๆนะ
โอ้
อุ้ยสุภาพบุรุษจัดอยู่นิ่งๆ
เย้
เฮ้ย
นะอยู่นิ่งๆนะ
แอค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 ใหญ่แอคใหญ่ไอ้เหี้ยเดินมาดู
มาแล้วแล้ว
พี่รู้เบอร์ผมได้ไงอ่ะ
เอามันเบอร์แฟนผม
แอดมินหรือเปล่าพี่แอดมินเนี่ยแต่งตัวเนี่ยไม่ใช่ได้ไงแต่งตัวอย่างเงี้ย
ผมไม่ใช่แอดมินครับ ผมโดนเสกมาให้หน้าตาอย่างเงี้ย
ใช่เหรอแล้วไม่พี่รู้ผมได้ไงผมมันต้องรู้เบอร์ไม่ได้ดิ
อืม เอ้า
มันไม่มีเบอร์บอกนะ
ก็คุณเป็นคนมาจีบผมไม่ใช่เหรอ ไม่งั้นผมจะรู้เบอร์ได้ไง
ไม่ผมไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะไม่เคยอ่ะผมไม่ได้เข้าเมืองมา
ไม่เคยแล้วผมจะมีเบอร์คุณได้ไงเนี่ย เนี่ย คุณเคยมาขอเบอร์ผมไว้ ตอนนั้น
ไม่คือ
ตอนที่ผมยังหน้าตาปกติ
ไม่ใช่ครับคือไม่ใช่ ไม่มีนะผมไม่เคยนะ
ไม่ใช่อะไรครับ อย่าครับ ถ้าไม่ใช่ผมจะมีเบอร์คุณได้ไง
เนี่ยแอดมินประกาศเนี่ยใช่ไหมเนี่ย นี่ไงโอ้
โอ้ย
โห นี่ไงนี่ไงไม่ใช่แล้วแล้วมีเบอร์ได้ไงเนี่ยคือโปรเหรอหรืออะไร
ไม่ได้โปร
อันนี้คืออันนี้คือเป็นแก้วหน้าม้าหรือเปล่าครับ
จะไปไหนเนี่ยไทก้า
เออล่าจนครับไลกาครับไลกาไม่ใช่ไลกา
ไลก้าเหรออุ้ยงั้นฉันก็เรียกผิดมาตลอดเลยดิ
ใช่ครับเรียกผิดมาตลอดนี่ครับ
<laughs>
ไม่ใช่แฟนนะไม่ใช่แฟนนั่นนะ
ไลก้า เราไงแฟนแกอะ
ไม่ใช่นะไม่ใช่นะ
ฮัลโหล พี่ไลก้า สุดหล่อของน้องพ่อเทพบุตร
ใช่ครับ คือรู้เบอร์ได้ครับรู้เบอร์ได้ครับคือรู้เบอร์ได้ไง
ก็ ก็เราเคยมี something together อะ you and I อะ ทำไมจะไม่รู้เบอร์ล่ะ
นะ
เผลอๆเบอร์ห้องก็อาจจะรู้ก็ได้ คือแอบชอบมานานแล้วอะ
แอบชอบมานานได้ไงเพื่อเข้าเมืองมาเองนะ
เออ ก็แอบชอบจากที่อื่นไง
ไม่ใช่หรอกนะ
ใครจะรู้
ไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกอย่ามาเล่นกับใจฉันนะ
ฉันขอเล่นกับใจเธอได้ไหมล่ะ
ไม่หรอกนะ
ถ้าฉันไม่เล่นกับใจเธอ ฉันเล่นกับตัวเธอได้ปะ
คืออะไรในส่วนนี้อย่าทำฉันเลยฉันขอร้อง
ฉันขอได้ไหมตัวเธอน่ะ หัวใจของเธออะ
ขออะไร
ฉันอยากได้เธอมานานแหละ ฉันน่ะแอบชอบเธอ ฉันน่ะอยู่ใน
ใช่หรือเปล่า
กางเกง อยู่ในผ้าห่ม
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่เชื่อหรอกนะ
เธอทำไมไม่ลองเปิดใจให้ฉันดูล่ะ
เปิดใจคืออะไรหรอ
ใครจะไปรู้ ฉันอาจจะแซ่บ ฉันอาจจะนัวก็ได้ ฉันอาจจะอร่อยถูกใจเธอก็ได้
มาหาสิ
ฮะ
หาสิมาหาสิ
ให้ไปไหนอะ ไปที่ไหน
ในการแลนเขียวก็ได้
แลนเขียวเหรอ
เออ
ได
แล้ว
้ จุ๊บจุ๊บนะ เดี๋ยวเราเจอกัน
จุ๊บอะไม่ใช่หรอก
เฮ้ย ไหนจุ๊บเราสิ
จุ๊บจุ๊บไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราสอน
นะ
เขาบอกว่าให้ไปเจอแลนเขียวอ่ะ ติดใจเหรอเดินตามเนี่ย
อาวุธว่าอยากตีแม่งแล้วเว้ย
ไม่ติดใจหรอก
อี
ไม่หรอกนะไปละ
โดนครอบครัวมาชนนะเดโถเอ้ยเราไม่ได้เล่น กูจะไม่มีอะ
เออทำทรงเล่นตัวนะไอ้หนุ่มไอ้ไอ้ทำทรงเล่นตัวนะ
เล่นตัว โอ้เล่นตัว โอ
อื้อ
โอ้ อะไรวะ
เราเห็นแกเดินตามเดินจ้องเรานะ
มีเหรอครับ
แก
ไม่เดินตามแล้วไปแล้วไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ติดไม่ติดครับไม่ติด
แกติดใจเหรอโอ้ยอย่าเพิ่งไปดิ
ไปแล้วไปแล้ว
อยู่ด้วยกันก่อนไม่ได้เหรอ
จะอยู่ด้วยเหรอ
ใช่อยากอยู่ด้วย
ใช่หรือเปล่าเหรอไม่เชื่อหรอกไปละ
ใช่ เราก็ตัวคนเดียวเนี่ย
ตัวคนเดียวเหมือนกันน่ะ
อืม งั้นเรามาอยู่ด้วยกันไหม จะได้เป็นแบบ ไม่อโลนทั้งคู่ไง
ใช่เหรอ
อืม
คือมีใจเหรอ
ก็มี
ไม่เชื่อหรอกนะ
ก็เดินมาหาสิ
เป็นแอดมินใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้เป็นแอดมิน ฮัลโหล
อะไร
ฮัลโหลสุดที่รักทำอะไรอยู่หรอ
ไม่ใช่สุดที่รักหรอกนะไม่ใช่หรอก
ขอเรียกได้ไหมล่ะ
คือสุดที่รักอะไรคืออะไรไม่ใช่หรอกนะ
ขอเรียกว่าสุดที่รักได้ไหมอ่ะ
ใช่เหรอเรียกได้เหรอเนี่ย
อืม เล่นได้
ไม่เชื่อหรอกนะ
เชื่อเถอะ เชื่อพี่แล้วมันจะดีนะ
เชื่อได้เหรอ
เชื่อพี่แล้วมันจะดีนะ
นี่ไง กินเด็กเหรอเนี่ย
อยากกินอ่ะ
กินเด็กได้ไงนะ ไม่ดีนะกินเด็กอ่ะ
กินเด็กมันเป็นอมตะไง
ใช่เหรอแมวมาตัดจริงเหรอ
อืม ขอกินได้ปะ
ไม่ใช่เหรอพี่อะไรนะ
ขอกินได้ไหม
กินอะไร
ก็กินเด็กไง
นี่ไงก็อยู่ข้างๆนี่ไงก็อยู่ข้างๆนี่ไง
เฮ้ย ฮัลโหลหนุ่ม
ไม่
หนุ่มสนใจพี่ป้าสนใจมาแบบมาเป็นแบบ boyfriend พี่ป้าน้อง
ขึ้นมาสี่งั้นอ่ะ
เฮ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยคืออะไรหรอ
เจอของดีเข้าแล้ว
ของดีอะไรเอ่ย
พี่ไง พี่ไงตัว secret น้องรู้จักปะ
ขึ้นรถได้ไหมล่ะ ซีเข็ดจริงหรือเปล่า
secret อย่าถามหา secret ทีเด็ดอยู่นี่
เด็ดจริงเหรอ
อืม เด็ดจริงนี่รออะไร
แน่ใจหรือเปล่าไม่เชื่อหรอกขอดูบัตรหน่อยสิ
มันให้ดูไม่ได้นี่
ดูไม่ได้หรอ
อืม
ทักติดมาก็ได้งั้นอ่ะ
ทักดีเฉย
เฮ้ย
ได้หรอกนะ
เฮ้ย
ไรกล้าคิดว่าเราเป็นคนดีไหม
ดีนะ
จริงเหรอ เราจะบอกว่าเราเป็นคนดี แต่ว่า ดีแค่เอวนอกนั้นเลวหมด
ใช่หรอ
ใช่
แค่เอวก็พอแล้วแหละ
เออ
คือไม่เคยเป็นคนอย่างนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย
ชอบไหมผู้หญิงเล่นด้วยอย่างเงี้ย
คืออะไรเนี่ย ไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลยเขินเป็นนะ
แบบสู้มงสู้มืออะอย่างเงี้ย
เขินเป็นนะ
หาไม่ได้ง่ายๆนะ คนเล่นแล้วแบบสู้มืออย่างเงี้ย
เขินเป็นนะไม่เคยพูดอะไรอย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องเขิน เดี๋ยว
ปกติเป็นคนเรียบร้อยนะไม่เคยเป็นคนอย่างนี้มาก่อนเลย
เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆเดี๋ยวก็รู้เอง
ใช่หรือเปล่า
ใช่ เดี๋ยวเจอกันบ่อยๆ เดี๋ยวพี่เข้ามาหาบ่อยๆนะ
แน่ใจจะเข้ามาหาจริงหรือเปล่าเหอะ
จริง
ไม่เข้ามางอนนะ
ไม่ไม่งอนแน่นอน
แน่ใจพรุ่งนี้ต้องเจอนะ
ได้ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอเลย เวลาเดิม
ไปงานร้านแล้วไปงานร้านแล้วนะไปแล้วนะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบายครับไปนะครับ
บ๊ายบาย